สวัสดีครับ Knotty teded ครับวาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบสี่ ครับคือวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานก็เช่นเคยสรุปผลกันก่อน สองตัวที่ให้ครับ ก็เจ็บเต็มกับเจ็บครึ่งครับคืออยู่ในแดนลบครับบาดเจ็บครับก็วันนี้ก็ต้องแก้ตัวครับคัดกันหน่อยเน้นๆนะครับ ก็สองตัวเช่นเคยครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างครับ อาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับกับเยือนของเชลซีนะครับมาดูแฮนดิแคปนะครับวันนี้เชลซีบุกมาเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับมาดูกันก่อนนะครับดูที่อาร์เซนอลนะฮะอาร์เซนอลย่ำแย่มากๆนะครับช่วงนี้นะครับทีมของอาร์เตต้านะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งส่วนเชลซีเองก็ฟอร์มที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับของทีมของทูเคิลนะครับชนะ สี่ เสมอหนึ่งครับผมต่างกันมากครับทีมหนึ่งแพ้มาสี่นัดครับอีกทีมหนึ่งชนะมาสี่นัดเสมอนัดหนึ่งนะครับ ดูแล้วครับ แฮนดิแคปครับ ทีมเยือนอย่างเชลซีบุกมาเป็นต่อทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับถึงครึ่งควบลูกนะครับมองดูว่าวันนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วครับเกรดบอลนี่ที่จริงนะครับไม่ได้แฮนดิแคปไม่น่าถึงขนาดนี้แต่ด้วยฟอร์มของอาร์เซนอลจริงๆมันย่ำแย่จริงๆครับ คือ เปิดบ้านนะครับเปิดนัดแรกนะครับไปเยือนบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่นะครับ บุกไปแพ้ครับถึง ศูนย์สอง ครับฟอร์มอาร์เตต้าอาร์เตต้าที่สุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนปลดนะครับผม ส่วนเชลซีเองเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซมา สามศูนย์ สวนกันเลยครับฟอร์มการเล่น มองแล้วกำลังใจ ของทีม นักเตะต่างๆสภาพแวดล้อมต่างๆในช่วงนี้ผมมองว่าโอกาสที่เชลซีจะบุกไปอัดอาร์เซนอลมีสูงมากสำหรับค่ำคืนนี้ครับครับและอาร์เตต้ามีโอกาสที่จะหลุดออกจากทีมนะครับดูแล้วดูทรงนะครับผม คู่แรกนะครับผมเลือกเชียร์ไปที่ครับทีมเยือนเชลซีนะครับชอบเชลซีครับคู่แรกครับส่วนคู่ที่สองก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกเช่นเคยนะครับเป็นคู่ระหว่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนยูแฮนดิแคปนะครับตอนเปิดออกมาครับตอนแรกครึ่งควบลูกไหลขึ้นมาเป็นหนึ่งลูกนะครับหนึ่งชั้นนะครับเป็นแมนยูบุกมาต่อนะครับดูฟอร์มของเซาท์แฮมป์ตันก่อนนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะสามแพ้สองส่วนแมนยูเองก็ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เอ่อ คู่นี้นะครับผลงานที่พบกันที่ต้องบอกว่าแมนยู <coughs> ขออภัยครับแมนยูค่อนข้างที่จะดูดีกว่าชัดเจนนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ในบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดที่พบกันแมนยูเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปถึงเก้าประตูต่อศูนย์นะครับ ค่อนข้างที่จะดุทีเดียวครับนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดคือผลงานที่พบกันส่วนมากนะครับเซาท์แฮมป์ตันกับแมนยูเจอกันจะเป็นแมนยูที่ทำได้ดีกว่านะครับ แฮนดิแคปเปิดมาไหลจากครึ่งควบลูกเป็นหนึ่งชั้นก็น่าจะสังเกตได้ว่ามีโอกาสที่แมนยูจะบุกมาเก็บสามแต้มนะครับก็ดูทรงแล้วนะครับนัดนี้นะครับแมนยูเองกำลังฮึกเหิมนัดแรกเล่นกันได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับ แมนยูเองบุกเอ้แมนยูเปิดบ้านทุบลีดมา ห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเองไปเยือนเอเวอร์ตันก็แพ้มา สามประตูต่อหนึ่งก็เลยดูว่านัดนี้นะครับโอกาสที่แมนยูจะบุกไปเก็บสามแต้มนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ลุ้นกินเม็ดสองกินเต็มดีกว่าครับซึ่งมีโอกาสสูงมากครับคู่ที่สองให้เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมองดูว่าคว้าสามแต้มครับลุ้นกินเม็ดสองครับเลือกเชียร์ไปที่แมนยูนะครับสองตัวที่ผมคัดมาให้วันนี้ก็คือคู่แรกนะครับเชลซีนะครับคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็หวังว่าจะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้คัดกันมาเน้นๆละครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับสำหรับผม Knotty teded วันนี้สวัสดีครับ